สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 11 เมษา 64 ค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ แต่หากปิดค่ะมื้ออื่นค่ะ 12 เมษา 64 ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยปิดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าโควิดมานะคะ ทีนี้อยู่อากาศอำนวยนะมีสองคนพอละ เขาเจ้าติดมาแต่ผู้ใด แต่อันชลบุรีกับนนทบุรีพู้น เขาเจ้าไปอบรมประชุมอย่างนี้ล่ะ ติด ทีนี้มาตรวจแล้วพบ ทีนี้ก็เลยอันผู้ว่าเพิ่นก็เลยบอกว่า เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ขอให้ปิดทุกสถานที่ ทุกสถานที่ในสกลนครค่ะ บ่ให้มีจัดงาน บ่ให้มีพบพ้อกันนี่นะ หลายๆ นะ ชุมนุมกันหลายๆ นะ บ่ให้มี ให้อยู่ห่างๆ ระยะ 2 เมตรพุ้นละ อยู่ห่างกันระยะ 2 เมตรนะคะ ทีนี้ก็เลยมาหาถ่ายควายอยู่ทุ่งนะคะ อันนี้คือห่างค่ะ ใกล้หลายก็บ่ได้ อันนี้ก็ดี เดี๋ยวมันจะชนเอา ต้องอยู่ห่างๆ อยู่กลางทุ่งนา ไม่มีใคร มีแต่ควายกับหญ้า อันนี้ก็ปลอดภัยค่ะ รักษาตัวเองด้วยนะคะ ใส่หน้ากากค่ะ หลีกเลี่ยงชุมนุมค่ะ พบปะกันหลายๆ คนนี่ บ่เป็นหน้าที่ทำค่ะ บ่เป็นน่าจะทำค่ะ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยค่ะ มันจะกลายพันธุ์ใหญ่ละ มันจะไปละ มันจะมาหลายกว่าเก่าเลยค่ะ จะมาหลายกว่ารอบแรก รอบสอง อันนี้รอบสามแล้วค่ะนี่ มาหลายนะ ทีนี้ก็เลยจะมาถ่ายควายอยู่ทุ่งนาให้เบิ่งนะคะ อยู่ทุ่งอยู่คัง อยู่ทุ่งอยู่คังค่ะ อ้าว อย่ามาหาเด้อ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาเบิ่งหรอกค่ะ ถ้าเบิ่งแล้วมันบ่แม่นเจ้าของนะคะ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้กินหญ้าเบิดมื้อแล้วค่ะ อิ่มขนาด กินหญ้าเบิดมื้อเบิดเว็นแล้วค่ะนี่ มันก็เลยเบ่งๆ อย่างนี้นะคะ มันก็เลยอ้วนๆ นะคะ เบ่งขนาดเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเบิ่งหรอกค่ะ ตัวนั้นเบิ่งขนาดนี้ สิว่าแม่นหยังเนาะ สิว่า คือมายืนอยู่นี่ สิว่านะ มาดิ เอาไป ไป ไป ไปเลยค่ะ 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 ไปแล้วค่ะ ไปเลย เรียงแถวมาแล้ว อ๋อ เป็นแถวขึ้นบ้านแล้ว ไปบ้านแล้ว อยู่ตลาดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ก็มาถ่ายอยู่ทุ่งนานะคะ เวลามันกินหญ้าก็ โอ้ย เป็นตาสะออน หญ้าเขียวๆ นะคะ พอดีตอนนี้ก็ดี หญ้าก็เขียวเขียว โอ้ อ้วนขนาดตอนนี้ เบ่งอ่องร่องเลยกินหญ้า อันนี้ก็ดี เบิ่งรถขันหญ้า เขียวเขียว พอดี อันนี้ก็เขียวเขียว อันนี้ก็เขียวเขียว ควายละเบ่งอ่องร่องอยู่ พอดี เบ่งอ่องร่อง ฝูงนี้พันนกนำก้นอันนี้ นกสิเมือนำบ่นะ พู้นนะ นกก็ดี พู้นดี ค่ำแล้วเด้อค่ะนี่ 4 โมง 5 โมงแล้ว ควายจะเข้าคอกเข้าแหลงแล้วนี่ ไปเลยค่ะ กลับบ้านเลย กินหญ้าอิ่มแล้ว หญ้าก็เขียวเขียว เกี่ยวข้าวออกใหม่ๆ เฮ้ยเนาะ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วเขาเจ้าก็เอามายัง มายัง มาขวดยังบัดนี้ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วเขาเจ้าก็อัดเฟือง อัดฟาง ดูดิ ไปแล้ว อ้าว อ้าว ทั้งกินทั้งย่างพอดี เบิ่งระเบงอ่องร่องละ ยังกินเต็กอยู่พอ ไปเดินเดินกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน เดี๋ยวไปเมือว่าซั่น มาเอิ้นเอาควายแหน่น้องแก้มเอ้ย เอิ้นเอาแน่ อีนางเมือกินข้าว โอ้ กินหญ้า เมือกินน้ำอยู่เฮือน เมือกินน้ำเฮือน เมือกินน้ำเฮือน เมือคอกเมือแลง มีแต่ตัวอ้วนๆ พู้น เข้าไป เข้าบ้าน มีแต่ตัวอ้วนๆ อ้วนๆ อ้วนๆ โอ้ อ้วนๆ เลยพู้น อันนี้ควายคอกธรรมดา สมตัวธรรมดาเนาะ อะไรจ๊ะ จุฬาเฮิบ พอได้ซื้อกันเลยติ ซื้อเฮิบว่าซั่น อันนี้อันสมแม่ธรรมดา บ่ได้สมเก้าเจริญ ตนไปก่อนสมเก้าเจริญว่าซั่น มาแล้ว มาแล้ว กินน้ำแล้วก็โผล่มาแล้ว ออกจากป่ามาแล้ว ขวามทางไปแล้ว เอาคือเบิ่งแท้ คนแปลกหน้าบ่ เหมือนคนแปลกหน้าบ่ พุ้นเด้ ฮอดท่งนี่ล่ะ ฮอดท่งต้มเกลือแล้วพุ้นเด้ ฮอดทุ่ง ทุ่งโล่งแล้วอันนี้ อันจะเป็นทุ่งโล่ง จากทุ่งนาปรังก็จะเป็นทุ่งโล่งๆ ไปเลยค่ะ เข้าบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวทางเข้าบ้านหนู กินหญ้าอิ่มเต็มท้องเบิดละ ตัวใดก็ได้ กินหญ้าอิ่มหลายจนย่าง ย่างยอด ยอด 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 อิ่ม อิ่มหลายเนาะ มื้ออื่นหั่นตลาดนัดโคกระบือดอนทอยน่ะปิดเด้อค่ะ บ่มีแล้วค่ะ ปิดไปจนกว่าจะมีข่าวให้เปิดค่ะ จนอันพุ้นละ โควิดโควัดซาพุ้นละ ช่วงนี้ก็ปิดซะก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ของประชาชนพุ้นละ ไกลกันระยะ 2 เมตรค่ะ ใส่หน้ากาก ห้ามไปที่ชุมนุมชน ห้ามพบปะ กินเหล้านำกันให้ติดแล้วเนาะ จอกเดียวกัน กงนำกันให้ติดเร็วแล้ว ขนาดอากาศร้อนได้นี่ ถ้าอากาศหนาวจะมันสิชื้นนั่นแฮงเต็กแล้ว อันนี้อากาศร้อนก็ยังขนาดนี้ ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวอะไร แฮงสิกว่านี้ค่ะ ทยอยกลับบ้านแล้ว ไปแล้ว กินไปพร้อมได้อพุ้น เพื่อฮอดเฮือนกะ ซะสิบ่ค่ำแลงๆ พุ้น เพื่อฮอดพุ้น โอ้ น้องแก้มกะขี่รถไล่ควายแล้วพุ้น น้องแก้ม ไล่ควายเมือ ขี่รถไล่ควายแล้ว เบิ่งควายตามทุ่งนา เบิ่งควายตามทุ่งโล่งก่อนนะคะ บ่ได้เบิ่งตลาดก็ดี ถ้ามีหยังก็จะถ่ายให้เบิ่งค่ะ มีหยังเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งข่าวให้ทราบนะคะ ท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีด้วยค่ะ ทุกท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอให้วิดพ้น 64 ไปค่ะ ขอให้โชคดี ปรารถนาให้ทุกคนน่ะมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ต้านภัยโรคโควิดได้ค่ะ ให้อยู่กันไปดนๆ นะคะ ขอให้โชคดีนะคะทุกคน สวยๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เงินเต็มกระเป๋า หมานๆ ให้ไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้ไกลจากหมอ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีเวลาทำมาค้าขาย ให้โชคดีตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า